สำหรับมื้อนี้ບ່າວໂບ້ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง อยู่ในเขตของแยกอำเภอเมืองพลนั่นเองพี่น้อง ตอนนี้ບ່າວໂບ້กำลังสิกลับกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าสู่หน้าเวียกหน้างาน เป็นกิจวัตรปกติของບ່າວโบ้ หลังจากที่ร่อนเร่ส่งงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่เรียบร้อย ถ้าท่านผู้ชมอยู่แถวๆนี้ก็ทักทายแหน่เด้อ แน่นอนถ้ามาเมืองพลพี่น้อง สิ่งที่ติดหูติดตาและก็สิ่งที่ขึ้นชื่อของอำเภอเมืองพลนั่นก็คือหม่ำเมืองพลนั่นเองพี่น้อง ບ່າວໂບ້สิพาพี่น้องไปเบิ่ง แล้วก็ไปชิมเนาะพี่น้องเนาะ หม่ำ ส่วนสิเป็นร้านไหนก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวບ່າວໂບ້สิหาเบิ่งร้านกันพี่น้อง ร้านไหนเป็นตาซื้อเป็นตาแซ่บ แต่ว่ารสชาติมันอาจจะแซ่บคือกันเบิดทุกร้านเลยเนาะ สิเลือกเบิ่งร้านที่เพิ่นบ่ค่อยมีผู้คนเข้าน้อยเนาะ ບ່າວໂບ້ก็สิซอยอุดหนุนกัน เดี๋ยวซื้อร้านนี้ดีกว่าพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งคือจั่งบ่ค่อยมีผู้คนเท่าใด อุดหนุนกันพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งก่อนสักหน่อย คือแม่ค้านะพี่น้อง แม่ค้าที่เพิ่นเลี้ยงลูกค้าด้วยลีลาอันอ่อนงามเนาะน้องเนาะ คือสิอายแท้ มาพี้ มาพี้ เข้ามาใกล้ๆ อันนี้ก็คือหม่ำพี่น้อง หม่ำที่ບ່າວໂบ้แวะซื้อเนาะ อาจจะเป็นหม่ำงัว หม่ำหมูแหน่ หลายแบบหลายรูปอย่างเลย สินค้าที่เพิ่นเฮ็ดของดีเมืองพลพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ ບ່າວໂบ้ก็ได้สั่งหม่ำไปแล้วพี่น้อง หม่ำสองปิ้ง แล้วก็มีหมูนำแหน่ และข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไว้กินนำทาง เพราะว่าหลังจากที่เดินทางอาจจะฮอดกรุงเทพช่วงบ่ายๆ พุ้นแหละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านหม่ำแห่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงเช้าก็ยังบ่ทันมีลูกค้า ບ່າວໂບ້ก็เลยมาอุดหนุนเพิ่น ไปเบิ่งใน ตอนนี้อยู่กับพ่อค้า สบายดีพ่อค้า ขายดีบ่มื้อนี้
สบายดีครับผม พอได้ขายครับผม
โอ้ ตัวใดเป็นเมนูแนะนำ ตัวใดแซ่บกว่าหมู่
นี่เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว พวกต้ม พวกก้อย พวกหม่ำ
โอ้ พวกต้ม พวกก้อย พวกหม่ำ หมูแดดเดียว
ครับ อร่อยทุกอย่างครับผม รับประกันคุณภาพ
แซ่บทุกอย่าง มารับประกันคุณภาพ นี่
นี่ข้าวเหนียว 10 บาท
อันนี้ข้าวเหนียว 10 บาท เบิ่งที่พี่น้อง โอ้ ถุงบักใหญ่ เบิ่งลองชิมเบิ่งสักก่อน อันนี้เป็นหม่ำเด้อ ບ່າວໂบ้ลองชิมเบิ่ง ครับ ครับ เนื้อย่างหมักเอง อร่อย ไป เนี่ยแหนม เอาหมูถุงหนึ่งเด้อ ได้หมูถุงหนึ่งเนื้อถุงหนึ่ง
เฮ็ดเองหมดเด้อบ่ได้จ้างบ่ได้เฮ็ด
อ้าวนี่พี่น้องเพิ่นเด็บให้ฮ้อนๆเด้อถ้าผู้ใดมาซื้อ
ฮ้อน
เพิ่นขายดีซุมื้อตัวขายเบิดซุมื้อพี่น้อง อย่าว่าของเก่าของค้างคืนเด้อเพิ่นเฮ็ดให้ฮ้อนๆเด้อ
ส่งเคอรี่พร้อมมาเลย
ส่งเคอรี่พร้อมเพิ่นว่า ไอ้ทุกๆเทื่อที่บาวโบ้ผ่านมาเนาะเดี๋ยวเห็นก็คือว่าเออมันคือจังบ่ฮ้อนก็เลยบ่อยากซื้อเนาะ ลงมาเบิ่งซะก่อนพี่น้องลงมาเบิ่งซะก่อนเพิ่นสิเฮ็ดให้แล้วก็สิเวฟให้มันฮ้อน
ครับข้าวเหนียวฮ้อน
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆเพิ่นว่า เห็นคนมันติน่ะ เป็นไงชิมมึงนะจักตอน
เอาเลยครับผม
เดี๋ยวชิมมึงจักตอนกันหม่ำ บ่ใหม่เอามือนี่จังคักๆเลยนี่
เลยเอาเลย
เดี๋ยวมันฮ้อน มันฮ้อน
กินฮ้อนๆเลย
ครับไป
ก็เลยก็เจ้าเลยจักนี่มั้งเนาะ
ง่ายอยู่
ผมมีว่าเฮ็ดจักดีแบบนี้จักเที่ยงเนาะจบค่ามันก็เลย
เริ่มไว้มาแวง
ส่งก็ดีเลยมือละ4-5,000อยู่ผมส่ง
โอ้ ก็ดีกับทุกบ้อง รสชาติมันจะออก สมๆจักหน่อยเนาะ หม่ำ
หม่ำมันต้องรสนี่ครับ
มันสมหยังไอ้ สมน้ำหยัง
สม สมน้ำกระเทียมไปซั่นแหล้ว
อ๋อกระเทียม แซ่บ เอาเบิ่งตัวนี้ อันนี้หมูสดหมูแหนมหมู
เอาเนื้อน้ำมันบ่
เอาเนื้อถุงหนึง แล้วก็หมูถุงหนึง
เดี๋ยวจะไปกินให้อย่างดีมันเคยบ่ไปกิน
อันนี้น้ำอันนี้เนี่ย มันเรียกของตัวน้ำ ตัวไหนหมูอะ เดี๋ยวให้อายแล้วมากก่อนเลยให้อายแล้วแนะนำว่าตัวไหนมันแซ่บ ตัวไหนแซ่บก็จะได้ ให้อายแนะนำว่าตัวไหนมันแซ่บแล้วก็สิเลือกตัวมันแซ่บไปกินเนาะเพราะว่า ครั้งแรกกันได้กินที่กินหม่ำเพราะว่าผ่านมาแต่ละเทื่อกับมีแต่ผ่านบ่เคยแวะจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยถือ โอกาสว่าสิมาลองชิมดูซะก่อน ก่อนหน้าก็เลยแวะร้านอาหารแล้วอยู่เพราะว่าซื้อไปแล้ว ติดใจรสชาติ มื้อนั้นเราก็ซื้อไปไส้กรอก พวงหนึ่งแล้วก็หม่ำเนื้อพวงหนึ่งแล้วก็หม่ำไข่พวงหนึ่ง อันนี้แจ่วก็มีเด้อแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าแพ็คกล่องอย่างดีสวยงาม อันนี้เป็นส้มพี่น้องส้มหมู
ส้มหมูส้มเนื้อส้มเนื้อ
ให้ส้มเนื้อเพิ่นว่าส้มเนื้อเนาะพี่น้องแล้วก็มีส้มหมูอันนี้ก็เป็นส้มหมูเพิ่นแพ็คให้เรียบร้อยใส่ถุงห่ออย่างดีเอาตัวนี้มายังไง
ใครเอาตัวไหน
สิเอาตัวนี้หมูเนี่ย
หมู
ตัวนี้มาแซ่บ
แม่น
แซ่บเบิดทุกอย่างนะเอาสองพวง
สองพวง
แล้วก็เนื้อพวงหนึ่งตัวนี้น้ำเด้อตัวนี้มันยังเนี่ย
หม่ำครับผม
อันนี้หม่ำพี่น้องมาต้องซื้อตัวนี้นี่เอาหนึ่งเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นจัดให้นี่พี่น้องคือการแพ็คหีบห่ออย่างดีพี่น้องกันสุญญากาศเข่าพี่น้องเนาะเก็บไว้ได้โดน
เก็บได้เป็นเดือน
เก็บได้เป็นเดือนมันมาส่วนมากเก็บใส่ยังอ่านเก็บในตู้เย็นบ่
ตู้เย็นต้องธรรมดาผมต้อง
เก็บใส่ตู้เย็นส่องธรรมดา เก็บไว้กินได้ตั้งเป็นเดือนพี่น้องนี่พี่น้องเพิ่นห่อซีลเรียบร้อยกันสุญญากาศไว้เป็นอย่างดีนะพี่น้องเนาะคักหลายอันนี้อันละ50 บาทพี่น้องเบิ่งตอนบักใหญ่หนึ่งบอกเลยว่าคุ้มค่าพี่น้องสินค้าของดีเมืองพลนี่ของแถมพี่น้องน้ำใจจากร้านไอ้ไส้เพิ่นใจดีขนาดเลยมาอุดหนุนเพิ่นยังมีน้ำใจแถมให้รับรองพี่น้องถ้าใครมาแวะร้านอ้ายเพิ่นมีของแถมแน่นอนฝากกันด้วยร้านอ้ายเราได้แล้วพี่น้องของฝากจากเมืองพลเป็นหม่ำแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับอ้ายไส้
ไฟแดง20
จากอ้ายไส้เพิ่นแถมให้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ใหญ่อ้ายเพิ่นแนะนำว่าร้านเพิ่นน่ะถามมาจากเมืองพลมาจังไหนแบบไหนเนาะอ้ายอะแนะนำให้แหน่
มันสิอยู่ไฟแดงที่3ครับผมประมาณ20 เมตรออกจากไฟแดงที่3ครับผม
ซื้อร้านยังไง
ร้านหม่ำแสนดีครับผม
ร้านหม่ำแสนดีพี่น้องเด้อครับ
เชิญแวะชมได้ครับผมไม่ซื้อไม่ชิมก็ได้ครับผม
บ่ซื้อบ่เป็นหยังพี่น้องนะซิมก็ได้เพิ่นว่าอ้ายเพิ่นใจดีขนาด
ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อครับ
ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อประดันเนาะร้านอ้ายซื้อร้านหม่ำแสนดีพี่น้องห่างจากไฟแดงเมืองพลมากไฟแดงที่3พี่น้องขาไปทางโคราชเนาะถ้าได้ผ่านมากก็อย่าลืมแวะแน่นอนได้ของฝากเต็มไม้เต็มมือมื้อนี้ขอบคุณหลายๆอ้ายเลย
ครับผม
ขายดีขายดีเด้อ
ครับทุกคนครับหาเงินมา
ครับผมไปแล้วพี่น้องเนี่ยนี่บ๊ายบายไป